บรรยากาศสวนดุสิตอรุณ ในโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค วันนี้สามกันยายน ซึ่งวันนี้ห้างยังไม่เปิดห้างเปิดพรุ่งนี้ เราอยู่ชั้นบนเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง วันนี้มาพามาชมสวนก่อน อันนี้เป็นอาคารสำนักงานที่เปิดตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้ว ส่วนอันเนี้ย คอนโดมิเนียมกำลังก่อสร้างอยู่ ส่วนอันนี้เป็นตึกโรงแรมซึ่งเปิดตั้งแต่ปีที่แล้ว โรงแรมดุสิตธานี นี่ก็เดินลงได้เดี๋ยวเราจะไปทาลงตรงนู้น ตึกสูงลิบลิ่ว ซึ่งตรงนี้มันวิวมันก็จะล้อไปกับสวนลุมพินีที่อยู่ฝั่งนู้น นั่นน่ะข้างล่างสวนลุมพินี
เราควรจบจากตรงนี้แล้วไปขึ้นข้างบน
สวนก็จะมีอยู่ประมาณชั้น สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เดินลงไปได้เหมือนกันแต่เราเดินอ้อมลง
เขาเขียนต้นพันธุ์ไว้ด้วยนะ
อ๋อประตูนี้ connect connect เข้าไปที่ห้างได้เหมือนกันน่าจะชั้นห้าของห้าง แต่ยังไม่เปิด ตรงนี้มีให้ยืนชมวิวได้เดี๋ยวเรายืนดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง เนี่ยนี่มีข้างล่างด้วย เนี่ยสวนลุมพินี อันนี้ตึกโรงแรมฝั่งโรงแรมดุสิตธานี ที่เปิดไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว อันนี้เป็นพักอาศัยคอนโดมิเนียม อันนี้อาคาร สำนักงาน พาเดินลงไปต่อ นี่ตรงนี้เป็นที่นั่งได้เหมือนกัน นั่งชมจัดแบบดนตรีอะไรได้ นี้เราลงมาถึงประมาณชั้นสี่ชั้นสามน่าจะ น่าจะประมาณชั้นสาม อันนั้นคือประตูที่คอนเน็กเข้าโรงแรมดุสิตธานี เป็นที่นั่ง ตรงนี้ก็น่าจะเข้าห้างในอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ นี่ประตูคอนเน็กเข้าห้าง เขากำลังจัดร้านค้ากันอยู่ เอาละบรรยากาศคร่าวๆให้ดูแค่นี้ เดี๋ยวเปิดห้างจริงเดี๋ยวพามาดูอีกรอบ คนน่าจะเยอะอยู่พรุ่งนี้ ขอจบตรงนี้กันวิวสวนลุม กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์